สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FuengFah IX นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดู vlog หนึ่งวัน ไม่หนึ่งวันอะตอนนี้เราเริ่มเริ่มวันแบบบ่ายโมง เพราะว่าวันนี้เราต้องแบบ พาเพื่อนไปที่วัดแล้วก็จะไปที่เซ็นทรัลกันนะคะ เพราะว่าเพื่อนมีธุระเนาะแล้วก็อืมนั่นแหละก็ต้องพามันไปนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะพาไปดูว่า เราทำอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลย โดนมาวัดเหรอ ทรายมาวัดเหรอ
ใช่
ผู้ชอบ เฮ้ยนี่มันมีอันนี้ไว้ที่เขาให้โยนแบบเหรียญเข้าพุงอ่ะ
มึงลองโยนดิ
ไม่เคยแม่นเลยเอาจริงๆ
ทำท่าทำท่าสมมติว่าโยนทำท่าสมมติว่าโยน
เราจะเข้าเขตสวรรค์แล้วหนึ่งสองสาม เป็นคนดี
เราเป็นคนดีชั่วขณะ
ไปดิ
ไม่ย้อนมากกำลังสวย ว้าย
ทรยศฉัน เปียกเลยดูดิ สรรหา
ค่ะ
ทำบุญปล่อยปลาเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราก็จะไป ต่อไปเราก็จะไปเซ็นทรัล ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ
รู้สึกเย็น
นางโอ ภารกิจ ตามหาร้าน เอ ไอ เอส มากี่ทีก็จำไม่เคยได้ สวยจัง มามาถ่ายรูปให้ เอาล่ะทุกคนเราถ่ายรูปกันเสร็จแล้วแล้วเราก็จะกลับไปรอทรายที่ชั้นสอง
หิวอ่ะ
เออหาอะไรกินไหม จริงอร่อยจริงเฮ้ยสวยมาก มึงเมื่อกี้กูไปกดแบบแผนที่เขากูก็งงเลยว่ามันกดยังไงอะกูก็ไปกดของเขามึง เราจะไป กิน เค เอฟ ซี กันดีกว่า จุ่ม เฮ้ยนอน ทุกคนเราก็มากิน เค เอฟ ซี นะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้กินข้าวเช้า ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคนเจอกันบ๊ายบาย ทุกคนเรากินข้าวเสร็จแล้ว อิ่มมาก
ตอนนี้กำลังเดินไปหาหนุ่มทราย
ทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงแล้วนะคะ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ